สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 64 ประเด็นสาระความรู้ความเข้าใจที่เราจะนำเสนอในวันนี้คงเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนั้นก็คือ Naphthalic acid หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า NAA อย่างเช่นชื่อการค้าว่าออกซินของบริษัทโซตัสหรือมีในหลายๆบริษัท ในส่วนของพืชที่ค่อนข้างจะมีการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือในอดีตเราจะนำมาพัฒนาในส่วนของฮอร์โมน NAA กับในการใช้กับในส่วนของเงาะซึ่งก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เราใช้ในหลายขั้นตอนครับตั้งแต่ในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกการสร้างความเครียดการ เปลี่ยนเพศและการ เร่งการพัฒนาการติดผลการสลัดขี้ข้อรวมถึงการเร่งในการ ป้องกันการหลุดร่วงสำหรับในระยะต่อมา ฮอร์โมน NAA เหล่านี้ก็เข้ามามีบทบาทในส่วนของทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจหลายท่านอาจจะเอาไปใช้ในการป้องกันดอกแตกดอกร่วงป้องกันผลร่วงบางครั้งก็เอาไปใช้ในเรื่องของการช่วยในเรื่องของกระบวนการผสมเกสรซึ่งในตรงนี้เนี่ยในทางวิชาการเราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้ แต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่า พืชเศรษฐกิจที่สำคัญเป็นพืชเป้าหมายของสาระในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของเงาะประเด็นของเงาะนั้นเราคงจำกันได้นะครับว่าในการที่เรานำฮอร์โมน NAA มาใช้กับในส่วนของเงาะ นั่นก็คือลำดับแรก นำมาใช้ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอก เพราะคุณสมบัติของตัวฮอร์โมน NAA หรือ Naphthalic acid หรือชื่อการค้าอย่างเช่นออกซินเนี่ย เขาจะมีการส่งเสริมในการแตกตาข้าง เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราใช้ใน เงาะ ก็คือ กรณีของการที่เงาะผิดพลาดเกิดการแตกใบอ่อนแล้วอาจจะเป็นใบปนดอกหรือดอกปนใบก็ตาม โดยสภาวะอากาศในอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาคือฝนตกหนักฝนตกชุก เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเร่งกระบวนการคือสะสมความสมบูรณ์เพราะเงาะเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ปลายยอดเราก็จะมีการใช้ปัจจัยในการส่งเสริมเพื่อให้ออกดอกได้เร็วขึ้นทันฤดูกาล เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราใช้ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงมีธาตุสังกะสีอย่างเช่น ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคหรือนูเทคซูเปอร์เค7 13 34 หรือ7 12 36 อะไรก็ตามครับ ประเด็นคืออยู่ที่โพแทสเซียมสูงและในองค์ประกอบตรงนั้นมีธาตุสังกะสีซึ่งจะไปช่วยกระตุ้นในการสร้างฮอร์โมนในส่วนของออกซินด้วย ในส่วนของตัวที่2จะเป็นในส่วนของแคลเซียมโบรอน พลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีธาตุแมกนีเซียมมีโบรอนเดียวและก็มีปัจจัยอื่นซึ่งในนั้นจะมีตัวฮอร์โมนออกซินอยู่อีก50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเพื่อที่จะไป เร่งสะสมความสมบูรณ์ในการส่งเสริมการออกดอกให้เร็วขึ้นมากว่าโดยพฤติกรรมโดยธรรมชาติ นี่คือกรณีใช้ในกลุ่มที่1กับตัวฮอร์โมน NAA หรือออกซินที่เป็นชื่อการค้า หลังจากนั้นเราก็จะนำมาใช้ในเงาะในระยะที่2ก็คือในระยะของการเปลี่ยนเพศคือจากดอกให้กลายเป็นดอกตัวผู้ จากดอกสมบูรณ์เพศเป็นดอกตัวผู้ ในการสร้างดอกตัวผู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีอัตราการใช้ตัวฮอร์โมน NAA โดยอัตราการใช้นั้น จะมีลักษณะเทคนิคการใช้ที่แตกต่างกัน ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าในกรณีที่อากาศหนาวเย็น เราจะมีการใช้ฮอร์โมน NAA หรือออกซินเนี่ยในอัตราส่วน1 cc 1 cc นะครับต่อน้ำประมาณสัก3 ลิตรถึง3 ลิตรครึ่งโดยประมาณ ฉีดไปที่ช่อดอกโดยตรง ซึ่งช่อดอกเหล่านั้น จะต้องเป็นช่อดอกที่เด่นสูงเด่นมีความสมบูรณ์และก็อยู่สูง ตรงนี้ก็คือการ ที่เขาจะเปลี่ยนจากดอกสมบูรณ์เพศกลายมาเป็นดอกตัวผู้ โดยจะทำการพ่นเมื่อดอกชุดนี้เริ่มมีการบานเล็กน้อยหรือใกล้จะบานนะครับโดยเฉพาะถ้าเราจะให้ได้ผลเร็วดีก็คือดอกเริ่มบานเล็กน้อย อันนี้คือประเด็นในเรื่องของการเปลี่ยนเพศเพื่อเป็นดอกตัวผู้ ซึ่ง เทคนิคสำคัญที่ผมอยากจะย้ำก็คงเป็นเรื่องที่ว่าถ้าในกรณีที่เกิดสภาวะ การพ่นไปเนี่ย เนื่องจากอัตราเขาเข้มข้นเพราะฉะนั้นถ้าอากาศร้อนจัดบางครั้ง ก็จะเป็นพิษ ปกติแล้วในอัตราการใช้ก็คือใช้ฮอร์โมน NAA ที่ประมาณ3 ซีซีครึ่ง ต่อน้ำ5 ลิตรนี่คืออัตราที่เมื่ออากาศร้อนแต่ในทำนองกลับกันถ้าเกิดสภาวะอากาศที่หนาวเย็น อัตราการใช้ฮอร์โมน NAA หรือออกซินเนี่ยก็จะเป็น1 cc หรือ5 cc ต่อน้ำ5 ลิตร ที่เราต้องอธิบายตรงนี้เพื่อให้ท่านเข้าใจได้อย่างชัดเจนครับว่าเราจะฉีด ในอัตราเข้มข้นฉีดเจาะไปที่ช่อดอกโดยตรง และการฉีดนั้นจะต้องฉีดในระยะที่ดอก เริ่มมีอาการบานเล็กน้อยรวมถึงต้องพ่นในตอนเช้า ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยในระยะเวลา 3 วันดอกที่กำลังจะบานต่อมาก็จะกลายเป็นดอกตัวผู้ นี่คือเทคนิค สิ่งที่เราทำ กันมาตลอดและก็ยังคงใช้อยู่ ในส่วนที่ 2 หรือเทคนิคอีกส่วนหนึ่งคือพี่น้องเกษตรกรนั้นอาจจะใช้ในอัตราเข้มข้น แล้วนำไปทา ตามยอดกิ่งที่เป็นลักษณะยอดที่เด่นๆครับก็คือ เอาไปขูดผิวเล็กน้อยแล้วใช้ สำลีชุบน้ำยาแล้วแปะลงไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะของการทำให้เป็นยอดตัวผู้ทั้งช่อ นี่ก็อีกแนวทางหนึ่ง ในส่วนของการเปลี่ยนเพศตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจครับว่าเราจะต้องการเกสรตัวผู้ออกมาให้มากที่สุดและเป็นช่อที่เด่น ส่วนต่อมา ในบางกรณีพี่น้องเกษตรกรนั้นอาจจะไปพบกับประเด็นปัญหา ในเรื่องของสถานะอากาศไม่เอื้ออำนวยกระบวนการเจริญเติบโตของดอกกลัวว่าการผสมไม่ดี เราก็จะมีการบ่มคำว่าบ่มหมายถึงการใช้ฮอร์โมน NAA หรือออกซินในอัตราต่ำ อย่างเช่นกรณีเราต้องการที่จะให้ดอกนั้นเปลี่ยนเพศขึ้นมาเองโดยธรรมชาติแล้วก็ให้ เขานั้นมีความสมบูรณ์ทางเกสร เราก็จะมีการใช้ในส่วนของฮอร์โมน NAA ในอัตรา 30 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นเป็นในลักษณะร่วมกับปัจจัยบำรุงดอกหรืออาจจะพ่นแยกแต่เป็นการพ่นเพื่อให้ เป็นภาษาชาวสวนเรียกว่าบ่มดอกคือให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรง นี่คืออีกกรณีหนึ่ง นั่นหมายความว่าดอกเราไม่สมบูรณ์พอเจอปัญหาหมอกลงน้ำค้างแรงนะครับเรากลัวจะไม่ติดเราก็เลยจัดการไปเพิ่มความสมบูรณ์ ย้ำว่าแค่ 30 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ในต่อมาอีกครับในเทคนิคอันที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของการที่จะล้างช่อดอกคือบังเอิญมีพี่น้องเกษตรกรสอบถามมาว่ามันไม่ดีเลยเนี่ยมันดอกมันไม่ดีมันไม่ สมบูรณ์แล้วก็ปริมาณไม่พอเราอยากจะล้างช่อดอก ก็สามารถที่จะเอาเทคนิคของการใช้ฮอร์โมน NA มาใช้ได้นะครับอย่างเช่น กรณี ดอกเนี่ย เป็นดอกไม่สมบูรณ์ดอกกำลังบานหรือกำลังเริ่มบานแต่ว่าดูแล้วไม่ใช่เป็นจุดเป้าหมายที่เราต้องพอใจ เราต้องการจะเอาช่อดอกนี้ให้มันหลุดร่วงไป คือต้องการทำลายดอกชุดนี้เพื่อต้องการที่จะได้ดอกชุดใหม่นะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าล้างดอก ทำไมถึงจะต้องไปล้างก็เพราะว่าหมอกลงน้ำค้างแรงลักษณะดอกแลจะไม่สมบูรณ์จะไม่ติดดี อัตราของการใช้ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 80 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร นำมาฉีดเจาะไปที่ช่อดอกที่กำลังบาน โดยตรง หลังจากที่ฉีดไปแล้ว 3 วันเราก็จะกระทุ้งน้ำอีกแล้วเริ่มสู่กระบวนการดึงดอกใหม่ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี่แหละครับจึงเป็นสาระที่ผมต้องอธิบายว่าเราจะล้างช่อเพื่อต้องการดอกรุ่นใหม่ที่ดีกว่าเก่าอากาศเอื้ออำนวยกว่าเก่าเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อัตรา NAA หรือออกซินเนี่ย 80 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรฉีดเจาะไปที่ดอกที่กำลังบานเขาก็จะ ได้รับผลกระทบหลังจากนั้น3วันเราก็ให้น้ำกระทุ้งเข้าไปดอกเขาก็จะร่วงหลังจากนั้นเราก็จะทำการพ่นปัจจัยดึงดอกต่อไป นี่คือขั้นตอนกรณีอีกเทคนิคหนึ่งที่เราเรียกว่าล้างช่อดอก หลังจากนั้นในส่วนของกรณี กระบวนการจัดการในเรื่องของกระบวนการผสมเกสรต่างๆก็จะเป็นไปตามที่พี่น้องเกษตรกรได้ปฏิบัติมา ทีนี้ในส่วนของหลังจากดอกบานคือในช่วงระยะดอกบานเนี่ยเราไม่แนะนำให้พ่นอะไรอยู่แล้ว เราก็จะมาดูต่อว่าหลังจากดอกบาน พี่น้องเกษตรกรก็จะต้องนำเอาตัวฮอร์โมน NAA หรือ Naphthalenic acid ที่ชื่อการค้าเช่นออกซินเนี่ยมาใช้เพื่ออะไรเพื่อสลัดขี้คอก คำว่าสลัดขี้คอกหมายความว่าผลอ่อนไม่ได้รับกระบวนการผสมเกสรเขาอยากจะติดเขาติดคู่เป็นลูกหมากเท่ากันแล้วไม่ยอมหลุดไม่ยอมร่วงคือถ้าผลใดติดด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่เขาเรียกว่าเบี่ยงก็แสดงว่าติดผลเรียบร้อยแต่นี่เป็นผลที่เท่ากันและไม่หลุดร่วงก็ไปเกิดการแข่งแย่งอาหารดังนั้นเราก็จะใช้ตัวออกซินหรือฮอร์โมน NAA นี่แหละครับในอัตรา 30 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตรทำการพ่นเจาะไปที่ช่อผลอ่อนเพื่อที่จะไปทำให้เกิดการสลัดขี้คอก ในทางเทคนิคเราต้องทำความเข้าใจกันว่าเอาแล้วเขาไปสลัดขี้คอกได้อย่างไร ประเด็น ผมอยากให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ตัวเขาเองหรือตัวฮอร์โมน NAA ไม่ได้ไปทำให้ตัวที่มันไม่ผสมเกสรขี้คอกเนี่ยร่วงนะครับแต่มันจะไปกระตุ้นให้ผล ที่ได้รับการผสมเกสรมีศักยภาพมีความสามารถในการเจริญเติบโตดึงพลังงานมาเลี้ยงตัวเองจน เขาเกิดอาการเบี่ยงพอเบี่ยงเสร็จเขาก็จะมีพลังงานมากแล้วชนะไอ้ผลข้างๆที่เป็นลูกหมากเท่ากัน ก็จะทำให้ผลตรงนั้นขาดพลังงานแล้วก็จะหลุดร่วงไป นี่คือลักษณะของการแข่งขันโดยเอาฮอร์โมน NAA ไปใช้เพื่อสลัดขี้คอก จริงๆเขาไม่ได้ทำให้ขี้คอกหล่นแต่เขาทำให้ผลที่ได้รับการผสมเกสรแข็งแรงขึ้นมาแล้วไปดีดเอาผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสรหลุดออกไป ตรงนี้จึงเป็นภาษาเรียกว่าสลัดขี้คอก ประเด็นต่อมาในเทคนิคการใช้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเร่งการพัฒนาผล กรณีของการพัฒนาผล เราเข้าใจครับว่าในบทบาทสำคัญของฮอร์โมน NAA นั้นถ้าหากว่าเราให้ถูกต้องเขาก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมการสร้างเม็ด เม็ดถ้าสร้างได้เร็ว ความสามารถในการเจริญเติบโตก็จะเร็วความเสียหายอันจะเกิดขึ้นจากการสลัดผลจากการหลุดร่วงก็จะมีน้อย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไม้ผลจะเป็นเงาะจะเป็นทุเรียนจะเป็นอะไรก็ตามครับส่วนใหญ่แล้ว เหตุผลที่เราเอาไปบอกว่าทำให้ขั้วเหนียวทำให้ผลไม่ร่วง หลักการจริงๆสำคัญก็คือเขาไปกระตุ้นการพัฒนาผลเพราะให้เกิดการสร้างเมล็ดปัจจัยที่จะมาช่วยในการสร้างเมล็ดก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟอสฟอรัสปุ๋ยตัวกลางฮอร์โมนตัว NAA หรือ Naphthalenic acid นี่เองเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ร่วมกับปัจจัยในการบำรุงผลเงาะโดยมีฮอร์โมน NAA หรือออกซินเนี่ยในอัตรา 50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรไปช่วยให้เม็ดสร้างเร็วขึ้นทำให้ผลไม่หลุดร่วงนะครับป้องกัน การ คั่ว ให้แข็งแรงไม่ให้เกิดการแตกนี่คือ ในส่วนของเงาะแล้วก็ในปัจจุบันก็นำมาใช้กับไม้ผลอื่นๆอย่างเช่นทุเรียน ในมังคุดก็มีการใช้กันบ้างแต่เรายังไม่พูดถึงนะครับ ทีนี้ประเด็นก็ต่อมาอยู่ต่อว่าหลังจากนั้นล่ะ โดยปกติแล้วเมื่อ เทคนิคการใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องของต้นทุนเพราะฉะนั้นในเดือนที่หนึ่งหลังจากดอกบานหลังจากติดผลแล้วเนี่ย ตัว NAA จะเข้ามามีบทบาทสูง ก็จะทำให้เกิดผลสร้างเร็วมีความแข็งแรงหลังจากนั้นพืชเขาสร้างเองได้แล้วเพราะฉะนั้นอัตราการใช้ก็จะลดลง นี่คือประเด็นในด้านของกรณี เทคนิคการใช้ในส่วนของเงาะซึ่ง ต้องย้ำว่าฮอร์โมนคำว่าฮอร์โมนเมื่อสรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อมีคุณอนันต์ก็ต้องมีโทษมหันต์ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องย้ำว่าอัตราการใช้จะต้องถูกต้องกับระยะเวลาการเจริญเติบโตของพืชและสภาวะดินฟ้าอากาศนี่เป็นประเด็นเรื่องที่ต้องนำย้ำนะครับว่าฮอร์โมนใช้ถูกต้องเขาก็เป็นประโยชน์ใช้ไม่ถูกต้องก็อาจจะเป็นพิษ หรือบางครั้งอาจจะไม่ได้ผลจากการใช้ของเราก็ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าในส่วนของตัวฮอร์โมนออกซินเนี่ยเขาเป็นฮอร์โมนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่า คำว่าฮอร์โมน เป็นส่วนที่สังเคราะห์ขึ้นมา แล้วพืชสังเคราะห์ขึ้นมา หรือเรา ผลิตหรือสังเคราะห์ขึ้นมาให้กับพืช อัตราเพียงเล็กน้อยความแตกต่างของระดับฮอร์โมนเนี่ยแค่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยก็ย่อมมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ซึ่งมีข้อมูลระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า ระดับฮอร์โมนออกซินเนี่ยระดับถ้าความเข้มข้นต่ำจะมีผลต่อการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชแต่ ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าเขามีระดับความเข้มข้นสูงคือเรานำไปใช้ในระดับสูง อาจจะมีผลต่อกระบวนการยับยั้งการเจริญเติบโตอันนี้คือเรื่องของฮอร์โมนซึ่งเราจะต้องแม่นยำ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้บางครั้งเขาจึงเอามาเป็นส่วนในการใช้เพื่ออะไรเพื่อยับยั้ง หรือเอาไปเป็นการใช้เพื่อสร้างสารกำจัดวัชพืชเพราะฉะนั้นเราลองมาดูครับว่าสำหรับในส่วนที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันสำหรับฮอร์โมน NAA มีการใช้กันแพร่หลายในประเทศไทยแล้วก็มีราคาถูกนะครับส่วนใหญ่ใช้อะไรใช้ในการเร่งการออกรากในการเปลี่ยนเพศเงาะในการใช้การปลิดดอกและผลอ่อนรวมถึงเร่งการออกดอกในสับปะรด โดยในส่วนของสิ่งที่ผ่านมา อีกประการหนึ่งก็คือเอามาใช้เพื่อกระบวนการลดการหลุดร่วงของผลอ่อนและเร่งหรือกระตุ้นการพัฒนาของผลคือเมล็ด นี่คือคุณสมบัติที่เราใช้กันอยู่เพราะฉะนั้น ในส่วนของสิ่งที่ทำหน้าที่หลักสำคัญเขาคือ การที่เขา เอาไป เปิดปฏิกิริยาถ้าพูดกันภาษาเราง่ายๆก็คือมันเป็นตัวปรับสมดุลกันระหว่างฮอร์โมนแห่งความเครียดกับฮอร์โมนในส่วนของ naphthalenic acid หรือ NAA นี่คือประเด็น ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่จะย้ำคือเขามีคุณสมบัติอยู่แล้วแต่ท่านจะต้องเข้าใจในอัตราแล้วก็ส่วนของวิธีการใช้ ถือว่าต้องละเอียดนะครับฮอร์โมนเขามีความบริสุทธิ์ ถ้าหากว่าเราเอาไปใช้ร่วมกับปัจจัยอื่นๆอาจจะทำให้คุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นอัตราที่มีคำแนะนำอยู่ตลอดอย่างเช่นกรณีเอาไปพ่นเพื่อหยุดสลัดขี้คอกเงาะก็จะเป็น30 ซีซีต่อ200 ลิตรเอาไปหยุดการหลุดร่วงของผลอ่อนของมังคุดก็30 ซีซีเอาไปพ่นกระตุ้นในส่วนของการพัฒนาผลทุเรียนที่ป้องกันการหลุดร่วงก็จะอยู่ที่ 30-50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนี่คือประเด็น ก็เป็นรายละเอียดดังนี้ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรก็จะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาเข้าใจแล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง ในทางกลับกันครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจ ในภาษาที่ผมพูดภาษาเราง่ายๆก็คือความเครียดของพืชบางครั้งเขาอาจจะเป็นภาษาทับศัพท์มันสเตรสก็คือมันเครียดคนก็เครียดครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้สมองเองเครียดก็จะเกิดการแปรปรวนในเรื่องของระบบการทำงานในร่างของร่างกาย แต่ถ้าเราทำให้สมองเราไม่เครียดนะครับการฝึกการนั่งสมาธิการทำจิตใจให้สงบระดับฮอร์โมนมันก็จะเข้าสู่ภาวะปกติพืชก็ไม่ได้ต่างจากคนเราครับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เขาบอกอย่างนี้ ตัวที่ทำให้พืชเครียดเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮอร์โมนตัวนี้เกิดเป็นในลักษณะสภาพเป็นแก๊ส สร้างมาจากอะไรเอทิลีนสร้างมาจาก amino acid คือเป็นความเครียด ในระยะใกล้หมดอายุอย่างเช่นนะครับผลไม้กำลังจะสุกก็จะมีการสังเคราะห์เอทิลีน ผลไม้หรือฮอร์โมนที่เกิดจากความชราภาพ คนแก่เร็วใบแก่แล้วดอกโรยเร็วผลอ่อนผลแก่ใบ แล้วก็ส่วนที่ทำให้เกิดรอยแยกนะครับคือรอยแตก เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังมีส่วนที่จะทำให้ได้ประโยชน์อย่างเช่นเอาไปใช้กับสับปะรดเพื่อทำให้สับปะรดมีการช่วยในการออกดอก ตามที่เราต้องการ เนื่องจากสารในกลุ่มนี้นะครับมีสภาพเป็นแก๊สเพราะฉะนั้นการที่จะนำมาใช้ในประโยชน์กับพืชเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ เราต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นเทคนิคเป็น ในอดีตเนี่ยเราเอาแก๊สมาใช้ในการบ่ม นะครับในการบ่มผลไม้ให้สุก ก็เป็น อันหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพืชจะสร้างเอทิลีนเฉพาะหมดอายุอย่างเดียวนะครับร้อนหนาวแล้ง หรือความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยสิ่งแวดล้อมก็ทำให้เกิดการสร้างได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในส่วนของตัวที่จะมามีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้พืชไม่สร้างเอทิลีนก็มีในส่วนของการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับการให้ในส่วนของธาตุแคลเซียมที่เราอธิบายมาการใช้ในส่วนของกรดอะมิโนโปรตีนก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เขาไม่เกิดการสร้างความเครียดการให้ฮอร์โมนในกลุ่มของ NAA คือ naphthalenic acid การให้ในส่วนของสารที่เป็นตัวไปกระตุ้นให้พืชไม่เกิดการสร้างความเครียดก็อย่างเช่นตัวอะโทนิก นี่คือปัจจัยต่างๆที่เรามีอยู่เพียงแต่ว่าเราจะนำมาใช้ประโยชน์ในจังหวะไหนเวลาใด เป็นสิ่งที่เป็นด้านของเทคนิคในการจัดการแล้วก็อธิบายความตรงนี้มานะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ถ้าเราจะพูดถึงประโยชน์ล่ะ เราสรุปครับว่าถ้าเราจะพูดถึงฮอร์โมน NAA ก็แค่ไปส่วนยับยั้งหรือไปส่วนที่ทำให้ไม่เกิดการ หลุดร่วง แต่ถ้าเราจะพูดถึงปัจจัยตัวอื่นถ้าเราใช้เราไม่ใช่ประโยชน์แค่การป้องกันการหลุดร่วงส่วนที่2คือเป็นกลุ่มพลังงานส่วนที่3ไปสนับสนุนการเจริญเติบโตก็เท่ากับว่าเราได้ประโยชน์มากกว่านี่คือเหตุผลไหนๆเราจะลงทุนแล้วเราก็ต้องลงทุนในลักษณะที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็เลยเอาเรื่องนี้มาอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรเข้าใจ ทั้งในด้านของเทคนิคการใช้ในเงาะไม้ผลพืชเศรษฐกิจแล้วก็นำมาใช้ในการ พัฒนาหรือป้องกันการหลุดร่วงของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียน ในคลิปนี้สวัสดีครับ